สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ซึ่งจะมีการอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจโลก รวมถึงมุมมองการลงทุนโดย UOBK เห็นฟันค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ คงมี 2 ประเด็นใหญ่นะคะ ที่นักลงทุนทั่วโลกให้น้ำหนักก็คือการประชุมของธนาคารกลางนะคะ ทั้งธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ ในวันพุธ ธนาคารกลางยุโรปนะคะ ในวันพฤหัส แล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นในวันศุกร์ค่ะ และรวมถึงการประกาศผลประกอบการของสหรัฐนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะมีการประกาศผลประกอบการในหุ้นกลุ่ม tech นะคะ ใหญ่ๆ ก็เช่น Alphabet Google นะคะ Meta นะคะ และรวมถึงกลุ่มอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Exxon เป็นต้นนะคะสำหรับธนาคารกลางสหรัฐค่ะ หรือเฟดนะคะ แล้วก็รวมถึงธนาคารกลางยุโรปนะคะ หรือ ECB ค่ะ ตลาดเนี่ยมีการ price in หรือซึมซับไปแล้วนะคะ กับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 25 basis point แต่ตลาดนะคะกำลังมุ่งเน้นกับถ้อยแถลงนะคะที่จะประกาศนะคะ ซึ่งอาจจะบ่งชี้สำหรับการประชุมในเดือนกันยายนค่ะ ส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะนักวิเคราะห์ส่วนมากก็ประเมินว่า BOJ ค่ะยังคงใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินต่อไปนะคะ แม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงเกินมาจากเป้าหมายที่ 2% แล้วก็ตามนะคะ รวมถึงแกลบของดอกเบี้ยระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐนะคะ รวมถึงยุโรปนะคะที่อาจจะกว้างมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงต่อฟันโฟที่ไหลออกนะคะ แต่ทาง BOJ ก็ยังคงยืนยันนะคะที่จะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงผ่อนคลายต่อไปค่ะ สำหรับเฟดค่ะที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในรอบ 22 ปีนะคะและจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 11 ในช่วง 16 เดือนที่ผ่านมานะคะก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อค่ะของอเมริกาเนี่ยก็เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลงมาแล้วนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เพียงพอสำหรับเฟดนะคะรวมถึงภาคแรงงานค่ะที่ยังคงแข็งแกร่งนะคะทำให้ตลาดตีความว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้แต่ถ้อยแถลงค่ะจะบ่งชี้ว่าอาจจะต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจต่อไปสำหรับการประชุมในครั้งหน้าหรือเดือนกันยายนนะคะทั้งนี้ค่ะตัวเลขในเดือนมิถุนายนนะคะในภาพของเศรษฐกิจเนี่ยตัวเลขภาคการผลิตอสังหารวมถึงการอุปโภคบริโภคนะคะก็เริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วนะคะก็ เป็นการหดตัวลงนะคะในบาง sector นะคะโดยปัจจัยสำคัญก็คือตัวของ Super Core นะคะที่เฟดเขาใช้เป็น indicator เนี่ยก็เริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วจากค่าเช่านั่นเองนะคะทำให้นักวิเคราะห์ค่ะรวมถึงเบน เบเนเก้นะคะอดีตประธานเฟดเขาก็มีการบ่งชี้ว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ กลับมาที่ ECB นะคะซึ่งตลาดก็ซึมซับกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นกันนะคะที่ 25 basis point ค่ะแต่ก็จับตาสำหรับถ้อยแถลงของคริสเตียลากาดนะคะที่จะมีการบ่งชี้ถึงทิศทางดอกเบี้ยในเดือนกันยายนค่ะ Eurostat ค่ะเขามีการ เปิดเผยข้อมูลนะคะแล้วก็มีการ revise up นะคะสำหรับ GDP ในยูโรโซนนะคะจากลบ 0.1% นะคะแล้วก็เชื่อว่าเศรษฐกิจในเขตยูโรโซนค่ะสามารถหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยได้นะคะแต่ภาพของการชะลอตัวเนี่ยยังคงอยู่จากแรงกดดันเรื่องของดอกเบี้ยที่ คาดว่าจะขึ้นแตะที่ประมาณ 4% นะคะหลังจากที่เงินเฟ้อเนี่ยมีการชะลอตัวลงจาก 10.6% มาที่ 5.5% แล้วก็ตามค่ะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มากพอกับเป้าหมายของ ECB นะคะประกอบกับภาคสินเชื่อค่ะซึ่งจะเห็นว่าความต้องการสินเชื่อแล้วก็มาตรฐานสินเชื่อเนี่ยในยุโรปนะคะก็มีการแย่ลงนะคะหรือชะลอตัวลงนะคะในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาทำให้นักวิเคราะห์ค่ะเขาก็เลยประเมินว่า ECB ค่ะอาจจะมีแนวโน้มที่จะ ดำเนินการอยู่ 3 ประเด็นหลักๆนะคะสำหรับการประชุมในวันพฤหัสนี้นะคะก็คืออาจจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point นะคะตามที่แจ้งไป และรวมถึงการตัดสินใจในเรื่องของเดือนกันยายนค่ะจะขึ้นอยู่กับข้อมูลนะคะและก็อาจจะย้ำว่า อาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้นะคะก็เป็น3 pain point นะคะสำหรับ ECB ที่จะประกาศค่ะส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่นค่ะค่าเงินญี่ปุ่นก็กลับมาอ่อนค่ารอเลยนะคะว่า BOJ เนี่ยอาจจะใช้มาตรการผ่อนคลายการเงินต่อไปค่ะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนนะคะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปิดปรับตัวผสมผสานในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นยุโรปและก็เอเชียนะคะค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าแต่ระดับที่ 100.79 นะคะจากประเด็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้ในขณะเดียวกันค่ะผลประกอบการของกลุ่ม tech ค่ะก็ออกมา ต่ำกว่าคาดนะคะทำให้มีการปรับลดลงของ NASDAQ 100ลดลงเล็กน้อยในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะทองคำค่ะปรับขึ้นมา ก่อนหน้านะคะแล้วก็ปรับตัวลดลงนะคะแต่ระดับที่ 1,963 เหรียญต่อทรอยออนซ์หลังจากที่ดอลลาร์ก็แข็งค่านะคะส่วนน้ำมันค่ะยืนในกรอบแคบที่ WTI ค่ะ76 เหรียญ Brent ยืนที่ 80 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้นะคะญี่ปุ่นก็ยืนในแดนบวกนะคะหลังจากที่ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงมา 2% ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าในตลาดเอเชียค่ะตลาดเนี่ยกำลังให้น้ำหนักกับเรื่องของประเทศจีนค่อนข้างมากนะคะที่วันศุกร์ก็มีการปรับตัวบวกเล็กน้อยนะคะ A50 บวกมาเล็กน้อยหางเสียงบวก 0.80% โดยตลาดเนี่ยยังคงคาดหวังสูงนะคะกับการประชุมของ Poliburo ค่ะในวันที่ 28-30 นี้นะคะว่าจะเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากภาครัฐบาลค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะมีการเลือกตั้งของกัมพูชานะคะก็ผลสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรัฐบาลของฮุนเซนนะคะส่วนประเด็นของการเมืองไทยค่ะยังคงต้องติดตามนะคะโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ค่ะที่จะมีการประชุมของ8พรรคนะคะก่อนจะมีการเสนอชื่อแล้วก็โหวตนายกในวันพฤหัสที่27นี้ค่ะสำหรับการเมืองไทยค่ะที่ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยชะลอการเข้าลงทุนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ